ความสุขไม่ได้อยู่ที่เรามีอะไร แต่อยู่ที่เรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เรามี สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเด้อจ้า เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะที่ต่อเนื่องมาจากหลังจากที่เราได้ปลูกสับปะรดนะคะ สับปะรดผ่านไป3เดือน แล้วเราก็แซมต้นกล้ายางพาราที่สวนสับปะรดของเราไปครบรอบ3เดือนแล้วนะคะ
อย่าไปถูกแตงโมนะ
นะ
เน่า
เนื่องจากฝนตกหลายวันก็ถือโอกาสนี้ให้คนงานนะคะ ให้คนงาน
หันมาทางนี้
พี่ตุ้ยธีรพัฒน์สุดหล่อของเรานะคะ นะ ประจำสวนของ บ้านนี้มีรักอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> เช้านี้ให้พี่ตุ้ยธีรพัฒน์ของเราได้ทำการใส่ปุ๋ยสับปะรดนะคะ หลังจากที่ครบรอบเดือนที่3นะ เราได้ฉีดยาคุมหญ้าไปแล้วนะคะ 1รอบ เห็นไหมเอ่ย อะไรเกิดขึ้นที่สวนของเราบ้าง หญ้าไม่มีเลยฮะ นะ หญ้าไม่มีเลย สะอาดเรียมเรเรไรมาก เช้านี้พี่ตุ้ยตื่นแต่เช้านะคะ ใส่ปุ๋ยสับปะรดของเราเป็นเนื้อที่ประมาณ6ไร่กว่าๆนะ เราจะใส่ปุ๋ยสับปะรดช่วงระหว่างต้นนะคะ เราจะไม่ใส่ใกล้ๆต้นมากนะคะ แล้วสวนของเราจะใส่เยอะด้วยนะคะ ใส่เยอะเนี้ย เราไม่ต้องใส่บ่อย เราใส่เยอะๆไปเลย ทำให้หญ้าต้นเล็กๆ หรือที่จะเกิดตามมาไม่โตแล้วก็ไม่เกิดขึ้นมานะคะ ยางพาราของเราก็จะได้ผลประโยชน์นะคะ ผลประโยชน์จากการใส่ปุ๋ยไปด้วยนะคะ เนื่องจากฝนตกหลายวันนะคะ ฝนตกหลายวันดินชุ่มฉ่ำก็ให้พี่ตุ้ยได้ใส่ปุ๋ยสับปะรดของเรานะคะ เช้านี้อากาศร้อนนะคะ อากาศร้อนก็อาศัยช่วงเช้าๆปลูกสับปะรด เอ้ยไม่ใช่ ใส่ปุ๋ยสับปะรดกันนะคะ เหนื่อยก็พักนะ สวนของเราเอง เสร็จตอนไหนก็ตอนนั้นเนาะ <laughs> นะ พี่ตุ้ยธีรพัฒน์ของเราก็ฟังเพลงไปด้วยนะ ถ้าทางจะปวดหลังน่าดู แต่ไม่เป็นไรค่ะ เวลาพักเราก็เป๊กเป๊กกันนะคะ 40 ดีกรีรอเราอยู่อีกแล้ว <laughs> พี่ตุ้ยขำ พี่ตุ้ยขำนะคะ ฟังเพลงไปด้วย หยอดไปด้วยนะ ให้พี่ตุ้ยเหมาคนเดียวเลยฮะ เหมาคนเดียวเลย 6ไร่กว่าๆเนี่ย เหมาคนเดียวเลยนะ จะได้ตังค์เยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่ตุ้ยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กับพี่ตุ้ยของเรา นะ ก็วันนี้เราใส่ปุ๋ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นะ ใส่เยอะกันเลยทีเดียว ใช้ปุ๋ย 26 ลูกนะคะ ทั้งหมดจะใช้ปุ๋ย 26 ลูก กระสอบละ 1,500 บาทนะคะ ต้นยางของเราก็มีตายบ้างนะคะ แต่แตงโมของเราก็นะ เจริญเติบโตไปด้วย ผักเราก็เจริญเติบโตไปด้วย พี่ตุ้ยบอกว่าจะถ่ายอะไรของแกนักหนาวะเนี่ย <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมคนถ่ายกันนะคะ ก็ ท่านใดนะคะ ท่านใดชาวสวนสับปะรดมือใหม่หรือท่านใดที่ปลูกสับปะรดแล้วหญ้าขึ้นเยอะแยะ ใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ ปลูกสับปะรดลงไปนะคะ 2 เดือนแรกนะคะ อย่าให้หญ้าขึ้น นะ อย่าให้หญ้าขึ้น ฉีดยาไปเลยค่ะ ฉีดยาคุมหญ้าไปเลย แล้วเขาจะไม่ขึ้นนะ 3 เดือนผ่านไปก็ใส่ปุ๋ยเลยค่ะ ใส่เยอะๆเลย ไม่ต้องกลัวว่า จะเปลืองปุ๋ยหรือเปลืองเงินนะคะ ใส่ เยอะดีกว่าใส่น้อยนะคะ งามนะคะ งามมากๆเลย ผลผลิตก็จะออกมานะ สู่ท้องตลาดได้หัวที่โต แล้วก็ได้น้ำหนักดีด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย สับปะรดของเรา 3 เดือน นี่ผ่านไปนะคะ ผ่านไป ผ่านไป นี่สวนที่ ได้เติบโตพร้อม ตัด นะคะ พร้อมตัดเข้าสู่บริษัทที่ผลิต อาหารกระป๋อง อาหารแช่แข็งส่งต่างประเทศนะคะ หรือทำแยมนะคะ สวนของเราอยู่ในบรรยากาศที่ดีมากๆเลย อำเภอนครไทยบ้านแยงของเรานะคะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ มีสวนสับปะรดมากมาย แต่ขึ้นชื่อก็คืออำเภอบ้านแยงของเรานะคะ ท่านใดสนใจสูตรที่จะปลูกสับปะรดยังไงให้ไม่มีหญ้านะคะ ให้สับปะรดออกหัวยังไงให้หัวใหญ่หวานฉ่ำอร่อย นะคะ มีสูตรนะคะ มีสูตร นี่คือของปีที่แล้วนะคะ ของปีที่แล้วที่เราได้ทำการตัดและส่งบริษัทโรงงานที่สมุทรปราการนะคะ และก็ส่งที่จังหวัดชลบุรีนะคะ ชลบุรีเช่นกันนะคะ ปีที่แล้วได้ผลผลิตที่ดีมากๆเลย ปีนี้ก็ขอให้รัฐบาลนะคะ รัฐบาล ทำการส่งออกให้ แล้วก็ได้ราคาที่ดี เช่นปีที่แล้วนะคะ ขอให้เป็นเช่นนั้นนะคะ ทั้งนี้และทั้งนั้นและขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้กับ mamee และเจ้าของสวนด้วยนะคะ เจ้าของสวนตาดำๆผมหยิกๆนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านจากใจอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ สวัสดีค่ะ สุดท้ายนี้ ความสุขไม่ได้อยู่ที่เรามีอะไร แต่อยู่ที่เรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เรามี นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณจากใจ